เห็นไหมมันก็ไม่ได้สุกเหมือนกันทุกเม็ดจริงๆด้วยนะครับมันต้องเลือกเอาที่มันมีปมๆแข็งๆแล้วลองมาขยี้ดูนะ
เราก็เลือกนะครับ ดอกที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าตอนนั้นดอกนั้นก็จะเป็นดอกที่แก่จัดนะครับ
ครับ
เราลองขยี้ดูครับก็จะมีเมล็ดเล็กๆนะครับที่ติดกับปุยสีขาวๆนะครับ
ดอกอะไร เอ๊ะนี่มันดอกอะไร มันดอกไม้หรือมันเป็นผัก มันคือดอกอะไร นี่ เพียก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 
ว่ายังไง
นี่เคยเห็นไหม
<laughs> ไม่เคยดิวะ
มัน คือดอกอะไร
พี่คิดว่าจะเรียกถามว่าเมื่อกี้พี่ไปดูดอกแหนมา
เอา
<laughs> มันไม่ใช่อ้าวอย่างนี้
นี่ ดอกอะไรนะ
เราน่ะไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวว่า ไปตามพี่ไก่มาให้ความรู้เรื่องนี้กันดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปตามเองแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ พี่ไก่เขาจะรู้เหรอ
ต้องรู้ดิพี่ไก่นี่เก่งนะ
เอาอย่างงั้นพี่เอกไปตามนะ
เดี๋ยวพี่ลองเรียกแกก่อน
อ่ะเดี๋ยว
พี่ไก่ครับเชิญหน่อยครับพี่ไก่
นี่พี่ไก่พี่ไก่นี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 ่
โห
นี่
อะไรครับ
ดอกอะไร
อยากรู้จัดมาเดินไม่รอเลย
โอ้ ก็ดูดิมันหน้าตาแปลกๆเนี้ย
โอเคตามพี่ไก่มาได้แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเราสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนนะครับ
อ่ะฮะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับมาพบกับพวกเราครับท่านผู้ชมในรายการเกษตรออนไลน์
สวัสดีครับ
by เกษตรครับอยู่กับผมเช่นเคยครับเอกครับผมนะฮะ
แตงกวาค่ะ
และก็เชิญพี่ไก่มาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งพี่ไก่จะเป็นคนมาให้ความรู้เราในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม
ดอกอะไร
ดอกอะไร <laughs> ตกลงมันคือดอกอะไรครับพี่ไก่
เป็นดอกผักสลัดครับผม
โอ้
ดอกผักสลัด
ผักสลัดมีดอกด้วยเหรอคะ
มีครับ
ผักสลัดที่เรากินกับไอ้น้ำซอสกินกับไข่ต้มอะไรนั่นนะ
ใช่ครับผม
พวก green oak red oak อะไรนั่นป่ะครับพี่
ใช่ครับ
โอ้
มันมีดอกได้ด้วย
มีครับ
โอ้สุดยอดจริงๆโอ
เพิ่งเห็นเนี่ยมันมีดอกเป็นแบบนี้เหรอคะ
้
มีดอกแล้วก็สามารถเก็บพันธุ์ได้ด้วยนะครับผม
หุยมันมีวิธีการปลูกยังไงคะมันมีวิธีการดูแลยังไงแล้วทำไมเราจะต้องทำเป็นพวกแบบเหลือเป็นดอกเนี่ยไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ด้วย
เป็นคำถามที่ดีนะครับน้องแตงกวา
การปลูกครับก็ปลูกเหมือนการปลูกผักสลัดโดยทั่วไปครับผมแต่ก็จะมีเรื่องของระยะห่างที่แตกต่างกันไปนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราต้องการเก็บพันธุ์หรือว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อนะครับเราจะปลูกให้ห่างขึ้นมานิดนึงนะครับโดยทั่วไปการปลูกผักสลัดนะครับจะปลูกที่ประมาณ20เซนนะครับ
อ่า ครับ
แต่ถ้าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เราจะปลูกอยู่ที่ประมาณ 30-40 เซนครับผม
อ๋อก็คือว่าถ้าตอนแรกๆเนี่ยที่เราปลูกไว้ทานเนี่ยคือระยะมันก็แค่ไม่เขาเรียกอะไรระยะมันพอดีในระยะ20 เซนแต่ถ้าเกิดจะเก็บพันธุ์เนี่ยต้นมันจะใหญ่ขึ้นถูกไหมพี่
ให้ใช่ครับ ใช่ครับผม
ต้องทำระยะให้มันห่างขึ้น
ครับผม
แล้วเทคนิคการดูแลระหว่าง ผักสลัดที่เราเอาไว้ทานกับผักสลัดที่เราไว้ปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์แบบนี้ค่ะมันมีเทคนิคการดูแลแตกต่างกันไหมคะ
ช่วงการดูแลจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากครับก็คือเรื่องหนึ่งแหละครับค่าที่แตกต่างกันเรื่องระยะห่างอันที่สองคือถ้าเราปลูกผักโดยทั่วไปนะครับเรากินอยู่ที่ประมาณ45 วันนะครับผม
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเราต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์นี่ครับเราใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 90-120 วันครับผม
อืม
อ๋อ
อืมความต่างก็คือระยะเวลาที่นานขึ้นถ้าอยากได้เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ต้องเลี้ยงมันไปต่อนะไม่ใช่ว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์แล้วไปตัดต้นมันกินนี่ไม่ได้แล้วนะต้องเลี้ยงต้นไว้
อ๋อ อุ้ยแล้วข้อดีของการที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะมันมีข้อดียังไงคะ
ข้อดีเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่เราเห็นชัดเจนคือหนึ่งแหละครับเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ
อืม
เพราะเราถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์เองเราไม่ต้องกลับไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับอีกนะครับ
อื
เราก็ลดต้นทุนได้เยอะนะครับโดยเฉพาะผักสลัดซึ่งมีราคาแพงนะครับ
ม อืม
อันที่สองนะครับถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะเรียกว่าได้พันธุ์แท้
อืม
อืม
พันธุ์แท้นี้เราจะหมายถึงว่าสามารถที่จะ เก็บพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆอันที่สองคือเขาสามารถปรับเข้าสู่สภาพแวดล้อมนะครับตามท้องถิ่นได้ง่ายนะครับ
อืม
ทนต่อโรคแมลงนะครับแล้วก็เรื่องของผลิตนะครับก็จะไม่
อืม
น้อยลงไม่ขึ้นนะครับก็จะคงที่ไปเรื่อยๆครับผม
อืมก็คือว่ายิ่งเก็บไปเนี่ยผลสุดท้ายแล้วมันจะแสดงลักษณะแท้ออกมาถูกไหม
อ๋อ อ๋อก็คือมันเหมือนว่ามันจะคงที่มากขึ้น
อืมคงที่มากขึ้น
ต้องเก็บออกได้หลายรุ่นครับถ้ายังให้คงที่
อืม
จริงๆก็อยู่ที่ประมาณสัก 4-5 รุ่นขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มคงที่
อื มต้องใช้เวลาแต่ประเด็นคืออย่างนี้ก่อนนะถึงมันจะไม่คงที่มันก็กินได้หรือเปล่า
ก็คือ
กินได้ครับ
มันก็ออกมาเป็นหน้าตาผักสลัดอะไรไม่ได้แปลกอะไรมากใช่ไหมแต่คล้ายๆว่าเราก็เก็บพันธุ์ต่อไป
อืม อ๋อคำว่าต้องทำหลายๆรุ่นนี่หมายความว่าอันนี้ปลูกแล้วมีดอกแล้วเราเอาดอกไปปลูกในดินนี่ก็นับเป็นรุ่นที่หนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อแล้วเราก็ต้องเอาไอ้รุ่นที่เราไปปลูกเนี่ยมีดอกใหม่ก็เอาเม็ดใหม่จาก ไอ้ต้นรุ่นที่หนึ่งเนี่ยไปปลูกต่อถูกต้องไหมคะ
ครับแต่เราต้องคัดด้วยนะครับนี่คือหนึ่งละครับคัดเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ที่
อืม
สมบูรณ์นะครับเมล็ดพันธุ์ที่เต่งตึงพวกนี้ครับเรามาปลูกต่อส่วนเมล็ดพันธุ์ที่บิดเบี้ยวแตกหักนะครับหรือลีบนะครับเราจะคัดทิ้ง เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูลักษณะของทรงต้นนะครับทรงต้นต้องเรื่องต้องตรงนะครับต้องแตกกอดีต้นใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ไม่มีโรคแมลงมารบกวนอย่างนี้ครับก็เราจะคัดแต่ต้นนั้นมา
อ
อ๋อแปลืว่าเราก็ต้องดูตั้งแต่ต้นเขาเลยก่อนที่เราจะเก็บเมล็ดเขาถ้าต้นไหนไม่สวยต้นไหนมันเล็กมันไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ควรที่จะเอาเมล็ดจากต้นนั้นไปปลูกต่อถูกต้องไหม
ม
ใช่
คะ
อืมคือมันต้องเลือกตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผม
โอ้
นะคือว่าพอปลูกขึ้นมาพร้อมกันถูกไหมพี่ไก่ก็ดูว่าต้นไหนเนี่ยที่มันใหญ่มันทรงมันดีอย่างเงี้ยเราก็เลือกเอาต้นนั้นมาเป็นต้นพันธุ์ส่วนไอ้ต้นที่ไม่ดีเราก็คัดออกไปก่อนเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับผม ครับผม
แล้วมันก็มีวิธีที่สองพี่ไก่บอกว่าตอนที่มันเป็นดอกแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาคัดที่เมล็ดต่ออีกทีนึงก็ต้องเลือกเมล็ดที่มันมีความเต่งตึง
โอ
ใช่ไหมถ้ารีบหักอะไรก็คัดทิ้งออกไปอีกเหมือนกัน
้ โอ้แล้ว
คราวนี้ถามพี่ไก่หน่อยว่าตรงเนี้ยมันสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้หรือยังที่เราเห็นเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่เก็บได้แล้วหรือเปล่า
ยังครับ
อ้าว
เมล็ดพันธุ์ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับยังไม่โตเต็มที่เขาก็ยังเป็นดอกอยู่เลยนะครับ ตัวนี้อายุอยู่ที่ประมาณ65วันนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ครับผม
อืม ครับ อ๋ออย่างนี้คือมันต้องปล่อยต่อไปอีก
ใช่ครับต้องปล่อยอีกเป็นประมาณสัก30วันขึ้นไปนะครับเขาจึงจะเริ่มติดเมล็ดนะครับแล้วก็เมล็ดก็ต้องแห้งอีกครับผม
อืม อ๋อ ครับ อืมอืม
แล้วนอกจากผักสลัดแล้วเราสามารถทำแบบนี้ค่ะเก็บเมล็ดพันธุ์ผักชนิดอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับตัวนี้ก็สามารถเก็บพันธุ์ผักชนิดอื่นได้ทั่วไปเลยครับผม
แล้ว
อืม
เมล็ดพันธุ์ที่มันสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะมีไหมคะแต่อยากเห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะ
มีครับก็มีอีกแปลงหนึ่งที่เรากำลังเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่ครับผม
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแตงกวาไม่รอช้าเพราะเรากำลังอยากตื่นเต้นไม่อยากตื่นเต้นเราตื่นเต้นแล้วอยากไปดู
ไปดูไหม ไปเลยค่ะ เราตื่นเต้นแล้ว
ไปแล้วไป
ไปเลย
ครับทางนี้ครับ
เลย
ไปเลย ทำไมมันเป็นปุยปุย
เอาละครับ ปุยอะไรล่ะ
เนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิถามพี่ไก่ดิ
พี่ไก่อันนี้อะไรทำไมมันเป็นปุยปุยอ่ะ
ตัวนี้ก็เรียกว่า ดอกเขาแก่แล้วนะครับแล้วก็เมล็ดติดแล้วนะครับผมเขาก็จะเริ่มที่จะ บานนะครับถ้าเราปล่อยไว้เขาไปปุยนี่ก็จะ ปลิวไปตามสายลมนะครับก็เป็นการขยายพันธุ์แบบหนึ่งครับตามธรรมชาติครับผม
นะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะมาจากทางนู้นเนี่ยมันก็ยังเป็นช่อดอกปกติ นะครับซึ่งจะมีตัวอย่างอยู่ตรงนี้เหมือนกันเล็กน้อยนะที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ก็คือมันยังไม่ออกครับนะอย่างนี้มันเริ่มออกปุยแล้วเนี่ยก็คือมันเริ่มจะแก่ครับท่านผู้ชมพี่ไก่บอกงี้นะแล้วเราก็ต้องทำไงต่อพี่ไก่พอมันเริ่มเป็นอย่างนี้ละ
ใช่ครับ เราก็เลือกนะครับ ดอกที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าตอนนั้นดอกนั้นก็จะเป็นดอกที่แก่จัดนะครับ
ครับ
ข้างในก็จะมีเมล็ดนะครับผม
นะฮะ
เราลองขยี้ดูครับก็จะมีเมล็ดเล็กๆนะครับที่ติดกับปุยสีขาวๆนั่นนะครับออกมาใช่ครับผม
อ๋อออกมา นี่คือเก็บไปแล้วโหจะเห็นว่า เยอะมากนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่น้อยๆนะที่อยู่ในมือผมเนี่ยผมตีว่าน่าจะเป็นพันเม็ดนู่นแหละมั้งหรือเกินอีกนะฮะซึ่งมันสามารถนำไปปลูกได้เยอะมากใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผม
นะครับซึ่งมันเก็บได้นานไหมตัวนี้ครับ
พี่ไก่
ถ้าเก็บแบบนี้นะครับถ้าไว้ในตู้เย็นก็อยู่ที่ประมาณ2ปีครับแต่ถ้าเป็นตู้แช่เมล็ดพันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ4ปีครับผม
โอ้ โอ้อยู่ที่ลักษณะของการเอาไปแช่เนาะของภาชนะที่มาใช้แช่
ใช่ครับ
พี่เอก
อยู่ที่ความเย็น
เนี่ยดูดิทำไมมันมีทั้งแบบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่อ่ะ
คันนี้แหละมั้งที่พี่ไก่พูดถึงเมื่อกี้
นี่แหละครับแล้วก็เม็ดที่
ว่าให้เลือกเอาเม็ดที่มันดูเต็มเม็ดอะเม็ดเป่งๆอะ
เต็มอวบๆตึงๆอะไรเงี้ยครับไปปลูกต่อส่วนเมล็ดที่เล็กๆรีบๆนะครับเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ก็คัดทิ้งครับผม
อ๋อ
คราวนี้ถามว่ามันเก็บทีเดียวหมดทั้งต้นเลยหรือว่ามันค่อยๆเก็บไปตามลักษณะของแก่อ่อนของดอกครับพี่ไก่
ถ้าจะให้แนะนำนะครับถ้าเราปลูกแค่เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์แค่ต้น2ต้นก็แนะนำให้เก็บทีละเม็ดทีละดอกก็ได้ครับผม
คือแค่ไล่ๆเก็บไปได้
เป็น ใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราปลูกเป็นเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นสวนเลยนะครับแนะนำก็คือให้เขาแก่ทั้งต้นนะครับประมาณ
นะฮะ
70-80% ขึ้นไปนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยครับแล้วก็ไปผึ่งลมประมาณ 2-3 วันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเขาก็จะแห้งนะครับเสร็จแล้วก็เอามาลูดนะครับหรือว่ามาเคาะๆครับก็จะเมล็ดพันธุ์ออกมาครับผม
อ๋อ ครับก็คือว่าถ้าไม่ได้ทำในปริมาณมากอะไรเนี่ยปลูกไว้แค่กอสองกอเนี่ยก็มาไล่เก็บเอาแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าทำแบบเฮ้ยจำนวนเยอะแล้วเนี่ยอาจจะต้องตัดไปเพื่อไปผึ่งเพราะว่าเวลาทำจำนวนเยอะเนี่ยมันอาจจะเก็บไม่ทันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันเลยต้องตัดไปผึ่งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เมื่อไปปลูกต่อนะครับก็จะมีต้นที่ไม่โตก็ได้นะครับไม่งอกก็ได้นะครับแล้วก็แค่แกนตัวนั้นก็คัดออกครับเราก็นำต้นที่สมบูรณ์นะครับไปปลูกต่อเรื่อยๆเรื่อยๆอยๆครับผม
ยอดเลย อ๋อ มันก็เปรียบเสมือนการคัดพันธุ์ต่ออีกทีนึงคือไอ้เมล็ดพวกนี้พอเอาไปลงแล้วมันไม่ใช่ว่าโอ้สมบูรณ์จนว่าปลูก100
ใช่ครับผม
เม็ดสวยทุกต้น100 เม็ดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันก็ต้องไปคัดต่ออีกทีนึงไปเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็เลือกไอ้ต้นที่สมบูรณ์ไว้เหมือนเดิมแล้วก็เก็บเมล็ดนั้น
ครับผม ใช่ครับ
นะบางที่เนี่ยครับถ้าเราไปซื้อมาปลูกหมดปุ๊บเราก็ต้องไปซื้อใหม่ปลูกซื้อใหม่ปลูกเนี่ยซึ่งอย่างที่พี่ไก่บอกไปเมื่อต้นรายการว่าเมล็ดพันธุ์สลัดเนี่ยตกแล้วเนี่ยมันแพงนะมันมีราคาแพงกว่าเมล็ดผักจีนทั่วไปนะครับซึ่งผมเคยไปซื้อมาใช้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ประเมินได้ประมาณสักเมล็ดเกือบ1 บาทอะประมาณสัก 0.5 0.75 แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะครับประมาณนี้ฮะ
อ๋อ
นะครับถือว่าดีนะถ้าเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างนี้จะทำให้เราช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาใช้นะครับ
ใช่แล้ว
นะคราวนี้แตงกวามีอะไรสงสัยไหม
โอ้ไม่สงสัยแล้วอยากเก็บแล้วเนี่ย
อยากเก็บแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวค่อยไปเก็บนะแต่ก่อนอย่างนี้ฮะต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่ไก่ก่อนนะครับคุณพี่ไก่ที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
เอาเก็บไปบ้านได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ทางบ้านนะท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าอยากได้ความรู้ดีๆนะครับนะหรืออยาก เรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับคราวหน้าเนี่ยเราจะพาไปทำอะไรนั้นเรารู้หรือยังแตงกวา
ไม่รู้
เราก็ยังไม่รู้นะครับ
เอ้า
<laughs> แต่เดี๋ยวเราจะพยายามหาเรื่องราวดีๆไงนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับนั้นท่านผู้ชมต้องคอยติดตามพวกเราในรายการ
เกษตรออนไลน์
บายเพื่อนเกษตรครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมครับซึ่งออกอากาศทุกวัน
ทุกวันอังคารค่ะ
เวลา 18 นาฬิกาครับนะฮะวันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับ
บ เอาแตงกวาไปเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อลุย
ไปเก็บ
เห็นไหมมันก็ไม่ได้สุกเหมือนกันทุกเม็ดจริงๆด้วยนะครับมันต้องเลือกเอาที่มันมีปมๆแข็งๆแล้วลองมาขยี้ดูนั่นได้มาแล้วโชว์สักนิดนึงครับท่านผู้ชมนะ ได้มาแล้วก็เก็บมาไว้ในถาดก่อนถูกไหมครับ
ครับผม
โอเค
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเชิญเที่ยวชมงานพันธุกรรมสร้างชีวิต ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2565 ตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 17 น.ร่วมสืบสานตามรอยเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ เรียนรู้ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อรักษาสมดุลของพันธุกรรมพืชและสัตว์ท้องถิ่นไทย ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานี พบกับองค์ความรู้ด้านการเกษตรพอเพียงจากประสบการณ์ตรงของวิทยากรผู้ปฏิบัติจริง ผ่านการอบรมวิชาของแผ่นดินและอบรมเชิงปฏิบัติการกว่า 10 หลักสูตรโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งจะแสดงให้เห็นเรื่องราวความมหัศจรรย์ของพันธุกรรมสัตว์ของไทย ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ตามวิถีและภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมเรียนรู้ความสำคัญของทรัพยากรพื้นบ้านตามภูมินิเวศ แนวทางการอนุรักษ์และพัฒนา เพื่อรักษาความหลากหลายของพันธุกรรมจากนิทรรศการเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร ร่วมสนุกกับกิจกรรมพิเศษ เพาะแจกแลกเปลี่ยนพันธุกรรมพืช เพียงนำภาชนะเหลือใช้ในชีวิตประจำวัน มาใส่กล้าพันไม้กลับไปดูแลต่อที่บ้าน ตื่นตาตื่นใจกับความหลากหลายของพันธุกรรมพืชสี่ภาค ผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนกับพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง Virtual Museum พิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์พันธุกรรมที่ทุกคนจะได้มาร่วมเรียนรู้ความมหัศจรรย์ของทรัพยากรไทยที่ควรค่าแก่การรักษา ชมช็อปผลผลิตเกษตรตามฤดูกาลผักผลไม้สดๆ ส่งตรงจากสวน พร้อมด้วยสินค้าเกษตรแปรรูป และผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเครือข่ายและภาคีความร่วมมือพิพิธภัณฑ์เกษตรกว่า 100 ร้านค้า รู้รักษาพันธุกรรมของไทยเพื่อคงไว้ซึ่งความหลากหลายของทรัพยากรท้องถิ่นในงาน พันธุกรรมสร้างชีวิต 1-3 เมษายน 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี